เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Rockman X4 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมารอบนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองของซีโร่กันบ้างนะครับเราจะมาดูกันซิว่าในเรื่องของเขาเนี่ยมันจะน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากกว่าในเรื่องของ X หรือเปล่านะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ยเราก็จะไปลุยกันเลย ก็เลือกเป็นซีโร่เลยครับไป ลุยกันเลย ซีโร่ แกเป็นใครวะ ผลงานชิ้นโบแดงของฉัน นี่แกพูดถึงเรื่องอะไร จงไปทำลายมันซะ มีแต่แกเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับเจ้านั้นได้ เจ้านั้นที่เป็นคู่แข่งตลอดกาลของฉัน แกถูกสร้างมาประการนี้ เข้าใจไหม ฮะเดี๋ยว เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน ขอให้ Irregular Hunter ทุกหน่วยที่ได้ยินเสียงประกาศนี้มารวมตัวกันทันที บ้าจริง ฝันแบบนี้อีกแล้ว ตรวจพบ Irregular จำนวนมากมายอยู่ที่เขต5567ขอย้ำตรวจพบ Irregular มากมายอยู่ที่เขต5567และตอนนี้พวกมันได้ยึดครองเมืองลอยฟ้าสกายลากูนไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ พื้นที่ตรงนั้น มีพวกหน่วยเลบีฟอร์สอยู่ด้วย หน่วยเลบีฟอร์สอย่างนั้นเหรอโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะไปอยู่นี่แหละมาครับ เราก็จะมาดูความเก่งของซีโร่ในภาคนี้กันนะครับว่าเขาเก่งขึ้นยังไงนี่ ดาบซีโร่นะครับหรือว่า Z Saber หรือว่า C Saber นะครับนั่นแหละ โคตรสะใจแล้วก็โคตรมันนะครับเล่นเป็นซีโร่เนี่ยก็คือ3ภาคที่ผ่านมาเนี่ยซีโร่กับ X เนี่ยจะโจมตีคล้ายๆกันนะครับก็คือใช้ Buster ในการยิงศัตรูนะ แต่ว่าภาค4เนี่ยอยากจะให้ซีโร่เนี่ยแตกต่างกับ X ไปเลยนะครับโดยการที่ตัด Buster ของซีโร่ออกแล้วก็ให้เขาเนี่ย <laughs> ใช้ดาบเป็นหลักนะครับอะไรประมาณนี้แหละนะทั้งสองคนเนี่ยก็เลยจะแตกต่างกันไปเลยนะครับผมมองว่าระบบเนี่ยมันก็ดีนะทั้งสองคนจะได้แบบว่าไม่ต้องซ้ำกันมากนะครับนั่นแหละเพราะว่าผมไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำๆอยู่แล้ว ฮึบ โดยซีโร่เนี่ยจะเล่นเสี่ยงกว่า X นะครับตรงที่ว่ามันต้อง <laughs> เอาตัวเข้าไปใกล้ๆในการทำ damage ศัตรูนะแบบนี้เห็นไหมนั่นแหละ แล้วก็ดาบของซีโร่เนี่ยมันจะฟันออกมา3ฮิตนะครับนี่แบบนี้ เห็นไหมฮะโอเคไป เราก็จะไปเจอเพื่อนเก่าแล้วครับในเรื่อง X ก็มี ดรากุล ถ้าฉันจำไม่ผิดแล้วก็ รู้สึกว่านายจะสังกัดอยู่ที่หน่วย14ของอิเลกูล่าฮันเตอร์สินะ ดูท่าจะไม่ดีแล้วล่ะซีโร่ พวกอิเลกูล่ามันทำลายแหล่งเชื้อเพลิงพลังงานของเมืองนี้ไปแล้ว เวรเอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ เมืองสกายลากูนมีหวังคงจะ ร่วงลง สู่พื้นโลกอย่างแน่ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นอานุภาพการทำลายล้างของมันนะแทบจะทำให้เมืองนั้นหายไปได้เลย บัดซบเอ้ย นี่พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหรอ มันสายเกินแก้แล้วล่ะ เกรงว่าฉันจำเป็นต้องหนี และฉันขอให้นายทำแบบเดียวกันกับฉันนะ บ้าจริง ถ้ามันร่วงลงไปแล้วก็ เมืองข้างล่างได้เละแน่ ความเสียหายมันจะต้องลามไปอย่างไม่รู้จบ ไม่ได้การแล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันต้องถอยไปตั้งหลักก่อน อันนี้ก็คือสภาพตอนเมืองสกายลากูนนะครับร่วงลงสู่พื้นก็จะพินาศแบบนี้แหละ บ้าจริง นี่มัน ไม่ต่างอะไรกับนรกเลย ไอ้พวกอิเล็กคูราพวกแก จะต้องชดใช้ด้วยชีวิต โอ้โห <laughs> ซีโร่นี่ค่อนข้างที่จะหยาบคายนะครับหยาบคายกว่า X มากเลย <laughs> คือซีโร่เนี่ยเขาจะมีคำติดปากนะก็คือคำว่าคุโซะนะครับก็จะแปลหยาบๆก็แม่งเอ้ยเวรเอ้ยระยำเอ้ยอะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ไอ้คำว่าคุโซะเนี่ยมันเป็นคำไม่สุภาพนะครับคือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีคำหยาบหรอกแต่ถ้าเกิดว่าคำที่หยาบที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคำนี้แหละนะ ก็หยาบสุดแล้วมันเป็นแหล่งรวมของคำด่าอะไรนะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละ มันเป็นคำติดปากของซีโร่นะครับไม่ว่าเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบว่าคาดไม่ถึงเนี่ยแกก็จะสบถออกมาว่าคือเสือนะครับประมาณนั้นฮึบฮึบโอเค ชุบ เจอเพื่อนเราครับ ไอริส นี่เธอไอริสเหรอ เธอไม่เป็นอะไรนะบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ซีโร่ นี่เธอมาช่วยฉันเหรอ อดทนไว้ก่อนนะไอริส เมื่อกี้ฉันเห็น อิเลกูล่าตัวใหญ่ บินผ่านมาแถวๆนี้แล้วมันก็ไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวเรื่องทั้งหมดนี่ ฉันจะจบมันเอง พวกหน่วยเรบิฟอร์สอย่างนั้นเหรอ มาทำบ้าอะไรกันที่นี่วะเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ ไม่มีเวลาให้เสียแล้ว ฉันต้องจบเรื่องตรงหน้านี่ให้เร็วที่สุด โอเคทุกคนยังจำบทสนทนาตอนที่ผมเล่นเป็น X ได้ไหมครับที่ X เนี่ยเจอคาเนลครั้งแรกนะครับที่ถามว่าคาเนลเนี่ยมาที่นี่ทำไมนะครับคาเนลก็บอกว่าเขาเนี่ยมาช่วยน้องสาวนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องสาวไปไหนแล้วนะครับก็มันจะเชื่อมกับในเรื่องของซีโร่นะครับตรงที่ซีโร่เนี่ยได้ช่วยน้องสาวของคาเนลไปแล้วนะครับก็คือไอริสคนที่นอนอยู่ตรงนี้แหละนะครับก็คือช่วยไปที่ศูนย์หลบภัยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ซีโร่เนี่ยจะเป็นคนกำจัดไอ้แมคคานิลอยขนาดยักษ์ตัวนี้เองนะครับนั่นแหละ ประมาณนั้นก็ในเรื่องมันจะเชื่อมกันอย่างนี้นะครับไอสาเหตุที่คาเนลมาที่เนี่ยแล้วไม่เจอน้องสาวเนี่ยก็เพราะว่าซีโร่เนี่ยช่วยไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นแหละประมาณนั้น ในเรื่องมันก็จะประติดประต่อกัน มา ฮึบ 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 มันจะสู้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าซีโร่เนี่ยไม่ต้องอะไรมากมันไม่ต้องชาร์จยิงไงมันเลยง่าย <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อย <laughs> ง่ายกว่า X มากอะจริง มันง่ายตรงที่ว่ามันไม่ต้องเสียเวลาชาร์จนี่แหละฮะ เน้นฟันอย่างเดียวประมาณนั้นจบเลย และคาเนลก็โผล่มานะครับ
ซีโร่ ไม่ได้เจอกันนานนะ คาเนลเองเหรอ แล้วนี่ ลมอะไรหอบนายมากันล่ะ ยังคงพูดจาไม่เป็นมิตรเหมือนเคยเลยนะ แต่ว่าก็สมกับเป็นนายดีนะ ฉันมาที่นี่ก็เพื่อมาช่วยน้องสาวของฉันไอริส ตอนนี้ฉันกังวลมากๆไม่รู้ว่าไอริสเป็นตายร้ายดียังไง ถ้าเรื่องไอริสก็ไม่มีปัญหาเพราะฉันเพิ่งช่วยเธอไปเมื่อกี้นี่แหละ เป็นงั้นเองสินะ ขอบใจนายมากๆเลยนะซีโร่ คาเนล อย่าว่าอย่างงุ้นอย่างนี้เลยนะ ฉันมีเรื่องต้องถามนายเป็นเบือเลยละ พวกหน่วยเลบีฟอร์สของนายน่ะ โจมตีสถานที่แห่งนี้อย่างนั้นเหรอ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนั้นเด็ดขาด หน่วยเลบีฟอร์สน่ะมาที่นี่ก็เพื่อมาช่วยเหลือนะ และพวกเรา ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีในครั้งนี้เหมือนกัน ฉันก็อยากจะเชื่อที่นายพูดอยู่นะแต่ว่า พวกเขาเนี่ยคิดว่านายเป็นอิเลกูล่าไปแล้วนะสิ ไร้สาระ วางอาวุธลงซะแล้วเขี่ยมันไปไกลๆจากนั้นนายต้องมาที่ศูนย์บัญชาการใหญ่กับฉัน ไม่มีวันซะหรอกนายจะให้ทหารอย่างฉันวางอาวุธลงเนี่ยนะ พวกเราโดยเลบีฟอร์สต่างก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี จะทิ้งอาวุธลงก็ต่อเมื่อตายเท่านั้น อย่าแข็งข้อไปมากกว่านี้เลยนะ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเรา เพื่อนอย่างนั้นเหรอ นี่นายยังมีหน้ามาพูดคำนี้อีกอย่างนั้นเหรอ โดยเลบีฟอร์สของพวกเราเนี่ย ต่อให้แขนขาจะฉีกขาด ก็จะไม่มีทางวางอาวุธลง ต่อให้ทำเพื่อนายก็ตามซีโร่ นี่ เดี๋ยวก่อนขาเดียว ฉันยังพูดไม่จบ แม่ไง นายเอาจนได้นะขาเดียว ถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้ต่อไป ทั่วทั้งโลกจะตัดสินว่าพวกหน่วยเลบีฟอร์ส กลายเป็นอิเลกูล่าไปแล้วแน่ๆ
ก็เหมือนเดิมนะครับพูดอะไรไปเนี่ยคาเนลเขาก็ไม่ยอมฟังนะครับ แล้วผลสุดท้ายก็คือหน่วยเลวีฟอร์สเนี่ยก่อการปฏิวัติครับ
เหล่าทหารกล้าแห่งกองทัพเลปีฟอร์สทั้งหลายเอ๋ยพวกเราทั้งหมดได้ถูกตัดสินว่าเป็นพวกนอกรีตโดยมนุษย์พวกเราไม่สามารถเผชิญหน้ากับความอัปยศนี้ได้และจะไม่ขออยู่อย่างอับอายอีกต่อไปแล้ว เราจะขอสร้างประเทศของเราเองขึ้นมา แต่จงจำเอาไว้ นี่จะไม่ใช่การกบฏหรือต่อต้านมนุษย์ผู้ให้กำเนิดเราแต่นี่เป็นเรื่องของเสรีภาพและความมั่นคงพวกเราจะขอต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของพวกเราเองประเทศที่เราจะสร้างจะเป็นที่หลบภัยของเราเลบิรอยหรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือบ้านของพวกเราไงล่ะมันคือยุคทองแห่งเรบิรอย กระผมก็เช่นกัน เราจะขอแบ่งปันความเชื่อมั่นของท่านท่านนายพลเจเนอรัล พวกเราทั้งหมดจงสู้อย่างเต็มที่และจงตายอย่างมีเกียรติในสนามรบซะ สำหรับพวกเรากองทัพเลปิฟอร์สแข็งแกร่งที่สุด ในที่สุดเจเนอรัลนายก็ตัดสินใจจนได้ <laughs> เอาละเรา Irregular Hunter ดูซิว่าพวกแกจะรับมือกันยังไง ไอริสนี่เธอ เข้ามาจากทางไหนเนี่ย ขอโทษที่ฉันแอบตามเธอกลับมานะซีโร่แต่ว่าตอนนี้พี่คาเนลเขา ก่อปฏิวัติสินะ ได้โปรดเถอะนะซีโร่ไม่ว่ายังไงเธอก็ห้ามสู้กับพี่ชายนะเรื่องแบบนี้เนี่ยฉันคิดว่ามันต้องเข้าใจผิดกันแน่ ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะทำตามในสิ่งที่เธอขอนะ แต่ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าหน่วย Irregular Hunter ฉันจะปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้ ซีโร่ ฉันต้องไปแล้วไว้คุยกันนะ Jungle พื้นที่ป่าไม้ตรงนี้รู้สึกว่าเพื่อนเก่าของเธอจะคุมอยู่นะ มันอันตรายมากนะซีโร่ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ Cyberspace รู้สึกว่าคอมพิวเตอร์ของพวกเธอตอนนี้จะเกิดการไม่เสถียรนะ ฉันคิดว่า ต้องมีอะไรไปแทรกแซงระบบแน่ๆเลย กองทัพอากาศ Air Force คนที่เป็นผู้นำอยู่เขามีชื่อว่าสตอมฟุกุโร่เขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเพราะงั้นเธอต้องระวังนะ แม็กมาดดากูล รู้สึกว่าตอนนี้เขาทำตัวไม่ชอบมาพากลเธอคิดว่าไหม ฉันรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนเธอนะแต่ว่าอย่าหนักข้อนักล่ะ ฐานทางทะเล รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปจะเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะเรื่องนี้ฉันขอไม่ออกความเห็นเธอจะทำยังไงก็เรื่องของเธอเลย ห้องแลบร้าง ในฐานข้อมูลบอกว่า มันได้ถูกปิดตัวไปนานแล้ว แต่ทำไมกันนะ ถึงกลับมาใช้ได้
รถไฟขนส่งอาวุธ กัปตันคือสแลชปีทเลโอ เขาเป็นคนที่ป่าเถื่อนที่สุดในหน่วยเลปีฟอร์ส ต่อไปก็คือสโนเบด คนที่คุมที่นี่อยู่เขามีชื่อว่าฟอร์สคีบาโทดอส เป็นคนที่แข็งแกร่งบรมแข็งแกร่งเลยแหละ มาครับ อันนี้ก็คือโฉมหน้าบอสทั้ง 8 ตัวนะครับที่มันจะเหมือนกับ X ทุกอย่างเลยนะ แต่ว่านี่เนี่ยจะเป็นมุมมองของซีโร่กันบ้างนะครับ ก็บทสนทนาอะไรเกี่ยวกับซีโร่แล้วก็บอสแต่ละตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แล้วก็คนที่มาเป็น navigator ให้กับซีโร่เนี่ยก็คือไอริสนะครับนั่นแหละ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น X เนี่ยคนที่มาเป็น navigator ให้ X ก็คือดับเบิลนะครับรู้ๆกันดี ก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า navigator มันคืออะไรใช่ไหมครับ มันก็คือคนที่คอยแบบป้อนข้อมูลคอยบอกตำแหน่งอะไรให้เรานี่แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเล่นไปถึงภาค 5 เมื่อไหร่เนี่ยมันจะขยายความของคำว่าเป็น navigator ให้เรารู้เองนะครับนั่นแหละ โอเคครับ แบบเดิมก็ไปหาเพื่อนเราก่อนเลยไป ลุยกันเลยครับ บอสตัวแรกนะครับแม็กมาดรากูน เป็นตัวการที่ทำให้เมืองลอยฟ้าสกายลากูนเนี่ยร่วงลงมานะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ที่เขาทำเนี่ยมันจะเหมือนกับตอนที่เราเล่นเป็น X หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องมารอลุ้นกัน มาครับ เราก็มาอยู่ที่ปล่องภูเขาไฟแห่งไหนบนโลกนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าที่ไหน ฟันไปครับ เจออะไรฟันให้หมด แต่ว่าฟันไอ้ก้อนลาวาเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ผ่านไปดีกว่า ฮึบ ตอนนี้เนี่ยดาบของซีโร่มันยังไม่หวือหวามากนะครับ ยังไม่แรงเท่าไหร่ ไปครับ เคลื่อนที่ไป ซีโร่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะกระโดดไกลกว่า X ก็เปล่าวะใช่ไหม มีความรู้สึกว่าจะกระโดดไกลกว่า X นะครับหรือผมคิดไปเอง <laughs> ผมน่าจะคิดไปเองหรือเปล่าฮึบโอเค ไปครับ ง่ายดายไม่ค่อยมีอะไรมาก ไอ้ก้อนลาวานี่ก็ ไม่ค่อยกินเราครับโอเคเรียบร้อย ชึบเอาฟันไม่โดน <laughs> ไม่ใช่เรื่องดี อย่าไปฟันมากดีกว่านะครับ มาครับ เข้าสู่ area ที่ 2 ส่วนในสุดของปล่องภูเขาไฟนะครับ แม็กบาดากูลกบดานอยู่แถวๆนี้ ต้องรีบไปหานะครับ แต่ว่ามากับซีโร่เนี่ย <laughs> ไม่มีคำว่าเจรจาอยู่แล้วครับ คือซีโร่เนี่ยนิสัยของเขาก็คือจะเชือดก่อนนะครับ แล้วค่อยถามก็คือต่อยก่อนนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วค่อยถามว่าทำทำไม <laughs> คือจะไม่เหมือนกับ X นะครับ X เนี่ยเขาจะถามหาเหตุผลก่อนนะครับว่าทำทำไมนะครับ แต่ไม่ใช่กับซีโร่นะครับ ซีโร่เนี่ยเขาไม่ใจดีเหมือน X อยู่แล้ว เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ชุบชุบชุบเรียบร้อย ไป ขับหุ่นกันดุ้มครับ ชึบ คือซีโร่เนี่ยเขาไม่มีเกราะให้เก็บเหมือน X นะ คือได้เกราะมาแบบไหนก็ลุยไปแม่งไปทั้งแบบนั้น <laughs> ฮึบอุ้ย มาครับ อยากเห็นผมสู้กับ ดากูไปพร้อมกับหุ่นใช่ไหม ได้จัดให้ มา เอาหุ่นไปสู้กันนะครับ <laughs> อาวุธเต็มสูบอย่างนี้นี่บอกเลยว่าดากูลแม่งร่วงครับ พูดเลย
ฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องมาซีโร่ ไอ้จิ้งเหลนเอ้ย ทำไมแกถึงทรยศพวกเรา กลัวดอกพิกุลจะร่วงหรือไง นี่ฉันถามแกอยู่นะดากุล ฉันไม่มีสิ่งไหนที่จะบอกนาย เพื่อน
โอ้โหพูดไม่กี่คำแกใส่เลยครับ คือมันจะไม่เหมือนกับ X เลยก็คือ X มันยังมีเจรจาอะไรอยู่นะแต่ <laughs> พูดไม่กี่คำใส่เลย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว หลบในลาวานึกว่าจะรอดนะครับไม่รอด อุ้ย เฮ้ยมา มา เชิญใครจะเยอะกว่ากัน เล่นเล่นเล่นโอ้ ชึบ ชูริวเคน ชึบ มาอีกแล้ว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  <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม เอายังไงอะ ชูริวเคนเฮ้ย อะไร ตบหัวมังกรครับ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม อ้าวโดนเฉยโอ้ยโชริวเคนมา โอ้โห มันสู้กับไคจูเลยวะ <laughs> ขับเยเกอร์ไปสู้กับไคจูนะครับ เอาวะเอาวะกลางกันตีครับ มา คุณเยเกอร์ปะทะไคจู เรียบร้อย เอา เยเกอร์ผมพังเลยนะ โอ้เสียดายแต่ก็จบแล้วครับ ดากูยังไม่ตายนะครับ เขายังมีคำสั่งเสีย
แกจะเอ่ยปากพูดได้หรือยัง ดรากุล ฉัน อยากจะ สู้กับนาย มาตลอด จนกระทั่ง เขาคนนั้น ปรากฏตัวขึ้นมา
เขาคนนั้น ไอ้ระยำนั่นมันเป็นใคร
เขาบอกฉันว่า เขาจะ มอบพลังให้กับฉันและให้ฉัน ไปเข้าร่วมกับ โดยเลปิฟอส
แกมันโง่มากดากุล
แต่ก็ คุ้มค่าแล้วล่ะ ซีโร่
ดรากุล ก็เหมือนเดิมครับ ดากูจะพูดก็พัง <laughs> พังพอดีเลย ก็เลยยังไม่ได้พูดนะครับว่าใครเป็นคนสั่งมา ก็ได้ท่าใหม่มานะครับชื่อท่าริวเอนจิน หรือว่าดาบมังกรเพลิงนะครับ หรือว่าเปลวเพลิงพิโรธอะไรประมาณนี้แหละ ก็ซีโร่เนี่ยจะสามารถใช้ดาบไฟได้นะครับในการเสยศัตรูขึ้นไปนั่นแหละประมาณนั้น อธิบายคร่าวๆนะ <laughs> โอเค save ไว้ โอเคครับเอาไว้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ